ให้ขาดนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับต่อยในญี่ปุ่นแบบนี้ฮะเหวี่ยงซ้ายแล้วหมัดซ้ายขวาเข้าไปอีกทีนึงดูฮะดูฮะยกที่4ครับแต่โคตรฟิตครับผมนี่ฮะหมัดขวาตามไป ถ้าคะแนนไม่ขาดมีสิทธิ์แพ้ครับดูฮะต่อย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับหลังจากที่แอดมินทีลงคลิปของบัวขาวเอาชนะน็อกซาโตะนะฮะในปี 2006 ครับซึ่งเป็นการแข่งขัน K1 นะฮะตอนนั้นและบัวขาวก็ได้แชมป์ K1 ในปีนั้นนะครับก็มีคนบอกว่าอยากชมคลิปการแข่งขันทั้งหมดของบัวขาวและซาโตะครับวันนี้แอดมินทีจัดให้นะครับการแข่งขันในไฟที่ 2 ที่เจอกันนะครับผมเป็นการแข่งขันในศึก K1 World Max Japan Tournament นะฮะในปี 2008 ครับผมก็เป็นวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2008 นะครับก่อนรับชมการแข่งขันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ มาฮะวันนี้ชมกันครับผม 2 ปีหลังจากที่ผ่านไปนะฮะผมซาโตะก็ฝึกฝนแล้วก็ขึ้นมาครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับทางบัวขาวครับเตะเจาะยางไปฮะ นี่ฮะเตะเจาะยางไปอีกทีหนึ่งดูครับพับในพับนอกครับผมแล้วก็แข้งซ้ายมาตอนที่ปี 2006 เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับผมสำหรับทางของซาโตะครับแต่ว่าปี 2008 เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วครับมาเจอกับทางบัวขาวครับเตะเจาะยางไปไฟที่ 2 ที่เจอกันดูว่าผลจะเป็นยังไงนะฮะเอาฮะโอ้ยทางซาโตะก็สวนขึ้นมาแล้ว เตะเจาะยางไปครับผมบัวขาว ทิมหมัดยับยับไปครับกติกาการชกของ K1 นะครับผมคิก boxing เนี่ยก็จะหมัดเท้าเข่าได้นะครับผมแต่ว่าห้ามศอกฮะแล้วก็ห้ามล็อกคอตีเข่าแล้วนะครับผมในปี 2008 นะครับ เตะเจาะยางมาพับในมาทีนึงครับเราหวดซ้ายสูงขึ้นมาครับนี่ฮะถือว่าออกอาวุธได้ดีเลยครับแต่ว่าทางบัวขาวก็บุกเข้าไปครับนี่ฮะขอคืนบ้างครับเจาะยางแข่งกันฮะ ซาโตะตอนนั้นนี่ก็เป็นแชมป์นะครับผมใน K1 World Max Tournament นะฮะของญี่ปุ่นมาแล้ว2ครั้งเช่นกัน แต่ว่าไม่ใช่K1 เนี่ยจะมีการจัดเป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็ในญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ในประเทศต่างๆครับแล้วคนที่ผ่านชนะเข้ามาก็จะมาเจอกันในระดับโลกนะฮะ K1 ชิงแชมป์โลกนะฮะ อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ของญี่ปุ่นนะครับผมเตะขาไป เดินลุกเข้าหาแล้วเจาะยางไปครับผมบัวขาวถีบสกัดไว้ฮะ นี่ฮะลูกถีบของบัวขาวนี่ทำงานได้ดีนะครับโดนเตะเจาะยางขึ้นมาเหมือนกัน ก็เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าความละเอียด มากขึ้นกว่าเดิมครับเจาะยางไปฮะเรา พยายามที่จะเล่นขาก่อนนะครับแต่ว่าโอ้ยดูฮะจังหวะที่โดนเจาะยางสวนมาก็หมัดขวาคืนไปนะครับ เดินบุกเข้าหาครับ ทางซาโตะถือว่าทำได้ดีเลยครับผมเดินถอยแล้วก็คอยใช้ระยะอาวุธที่ไกลกว่านะครับแต่ว่าบัวขาวก็ใช้ลูกถีบครับเป็นตัวทำลายจังหวะแล้วก็พยายามจะลุกเข้าหาแลกแข้งกันฮะคนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะบอลหมัดซ้ายไปเดินลุกเข้าหาแล้วเจาะยางไปทีนึง ครับ ถีบสกัดไว้นะครับ ทางของซาโตะนี่ฉายามูเกน sniper นะครับผมหมัดที่แม่นยำนะครับต่อหมัด sniper นะฮะเดินเข้าหาแล้วอุ้ยเหวี่ยงขวาไปดึงหลบหมุนออกไปได้ครับโอ้โหอีก30วิครับผมแข้งซ้ายสูงขึ้นมาเจอเขี่ยเจาะยางมาครับถีบสกัดไว้ฮะ ดูฮะเตะมาจับเอวครับ เตะเข้าเอวนะครับผมจับแล้วก็เหวี่ยงล้มครับนี่ฮะมาซาโตะฮะ นี่แชมป์ K1 นะครับผมของทางญี่ปุ่นครับเป็นซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นเลย เจาะยางไปครับเนี่ยเล่นขากันแล้วดูฮะแทงเข่าไปแต่ว่าโดนเขี่ยขาเจาะยางเหมือนกัน แลกแข่งกันครับผมตอนนี้ยังเน้นอยู่ที่ขากันทั้งคู่เลยนะครับ ต่อยท้องไปแล้วจับมาฮะ หมดยกที่หนึ่งครับผม นี่ฮะยกที่หนึ่งนี่ก็ถือว่าพอๆกันนะผมพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยฮะ คะแนนนี่ไม่แน่ใจว่าทางฝั่งไหนจะได้มากกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวมาดูในยกที่2ครับ เดินเข้าหาเตะขามา2ทีครับบัวขาวเดินลุกเข้าใส่ครับ ซาโตะก็นี่ฮะโอ้ยดูแทงเข่าแหลมๆมาต้องระวังเหมือนกันครับโดนหมัดไปครับโอ้โหแล้วนี่ฮะครูบัวขาวเดินเข้าไปเหวี่ยงบนแล้วเจาะล่างครับเดินลุกเข้าหาหมัดขวาไปเจาะยางไปอีกทีนึง นี่ฮะแลกอาวุธกันสนุกเลยนะครับต้องบอกว่า2คนนี้นะครับผมเจอกันทุกไฟครับสนุกทุกไฟเลยนะฮะ โดนหมัดมาแล้วเจาะยางคืน แล้วความทนของซาโตะนี่ต้องบอกว่าหลังจากไฟหนึ่งที่โดนน็อกมานี่ไฟอื่นๆก็แข็งแกร่งมากนะครับคือโดนอาวุธของทางครูบัวขาวไปเยอะครับแต่ว่าก็ไม่มีหล่นนะครับผมมาคือไม่ท้อครับโดนแล้วก็ออกคืนโอ้ยดูฮะหมัดอัปเปอร์คัตเมื่อกี้ฮะแล้วจับแทงเข่าครูบัวขาวเตะไปฮะแล้วเดินลุกเข้ามาแทงขาครับเอาฮะไม่ทื่นลำตัวก็แทงเข่าหน้าขาเตะขามาเตะขาคืน นี่ฮะโอ้โหแลกกันนะครับอาวุธนี่โอ้โหคือต้องบอกว่าคิก boxing มันสนุกตรงนี้ฮะไม่ต้องมามัวติดชึ่งครับผมแล้วกติกานะครับผม3ยกฮะแต่ถ้าเสมอกันก็จะมียกที่4นะครับเตะขามา เดินลุกเข้าใส่ครับเจาะยางคืนไปครับผมถีบไว้ เบียดเข้าหาเตะขามาอีกทีนึงครับผมโอ้โหแล้วดูครับผมครูบัวขาวต่อยท้องไปสกัดไว้ฮะถีบสกัดไว้แล้วโดนหมัดมาเหมือนกัน มีกระทุ้งบนนะครับแต่ว่าครูบัวขาวนี่มีเล่นเข่าไว้ที่หน้าขานะฮะดูว่าโอ้โหโดนเข่าสวนขึ้นมาเน้นๆเหมือนกัน ถีบสกัดไว้ครับ เหวี่ยงซ้ายบนแล้วเจาะยางล่างครับเจอหมัดคืนมาแล้วเจอแข้งขวาสูงขึ้นไปเตะรวบล้มลงไปฮะล้มแบบนี้ก็ไม่ได้มีคะแนนอะไรนะครับผม คือไม่เหมือนของไทยเรานะที่แบบว่าล้มแล้วมีเรื่องทรงมวยอะไรแบบนี้นะฮะคีบมาครับผมไม่เน้นขึ้นบนครับเตะแต่ว่านี่ฮะบอกแล้วนะครับผมว่าไม่สามารถที่จะล็อกคอตีเข่าได้ดูครับผมโดนแทงเข่าสูงขึ้นมาพยายามจะแทงมาครับผม ครูบัวขาวก็หมัดซ้ายเหวี่ยงไปครับเนี่ย โอ้โห แกอึดจริงๆนะครับผมสำหรับซาโตะนะฮะ เราดูเตะขาคืนมาครับผมเหวี่ยงซ้ายไปเตะขวา ซ้ายบนแล้วก็เตะขวาล่างครับผมเจอทางนี้ก็สวนคืนมาครับผมอุ้ยหมัดขวาดอกเมื่อกี้ฮะเต็มเต็มเหมือนกันแต่ว่าค้างแข็งครับโดนหมัดขวาขึ้นมาเตะขามาเตะขาคืนเหวี่ยงซ้ายไปเตะเจาะยางล่าง เอาครับ เหวี่ยงซ้ายบนครับถีบไว้อีกทีนึงเดินเข้าหาเจออัปเปอร์คัตเข้าไปเต็มเต็มหน้าเหมือนกันแต่ว่าหมัดขวาก็สวนคืนครับนี่ฮะโอ้โหแทงเข่าไว้ครับผมแล้วเตะครับเนี่ยแทงเข่าคืนมาแล้วจะเหวี่ยงทุ่มครับกรรมการแยกออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ มีเตือนนิดๆครับ ถีบสกัดไว้ฮะ เดินลุกเข้าใส่โดนถีบสกัดไว้ก่อนถีบไปอีกทีนึงเอา ทีมหมัดเข้าไปแล้ว กระทุ้งบนโดนหมัดคืนมาครับผมเตะมาเอาขากันไว้ได้ครับ ต่อยท้องไม่โดนครับเกือบโดนหมัดเช่นกัน โอ้โห ขามาแล้วก็หมดยกที่2ครับโอ้โหต้องบอกว่ายก1ยก2นี่ก็พอๆกันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้คะแนนออกไปได้ทั้ง2ฝั่งเลยครับมาดูยกที่3ครับรวบเอวมาก่อนครับตีขาไปทีนึง แยกออกไปฮะ ดูฮะอัปเปอร์คัตนะครับผมเนี่ยกระทุ้งบนนะครับผมแล้วก็เตะขามาฮะถีบสกัดไว้ครับผมเหวี่ยงแข้งซ้ายขึ้นข้างบนไปโดนเตะขามา นี่ฮะบี้กันแบบว่าอยู่ตรงกลางไม่ต้องหนีคันเลยครับผมโอ้โหไม่มีไปไกลครับรัดมาแล้วตีครับ นี่ฮะต้องตีแล้วก็ต้องแยกนะครับ รัดแบบนี้ฮะตีต่อเนื่องไม่ได้นะครับผมคีบคอตีเข่าไม่ได้ครับนี่ฮะแทงเข่าไปแล้วก็ถีบสกัดไว้ ถีบไว้อีกทีนึงฮะ เจาะยางไปครับดูว่ามาหมัดเป็นชุดแล้วเตะขาไปเหวี่ยงหมัดสวนกันเตะเจาะยางไปอีกทีนึงต่อยท้องไปครับ พลิกเหลี่ยมมาเอาฮะรวบไว้ก่อนครับป้องกันไว้ก่อนนะครับต้องผลักกันออกฮะ เนี่ยส่งที่หมาสโตบ่อยครับพยายามจะตีเข่าครับผมแล้วเจาะยางแลกกันไปคนละที นี่ฮะโอ้โหหมัดกระทุ้งบนดอกนี้เข้าหน้าพี่บัวบ่อยนะครับผมนี่ฮะครูบัวขาวเดินเข้าหาหมัดซ้ายเหวี่ยงไปหมัดขวาซ้ายครับโอ้ยดอกนี้มีผลฮะแล้วหมัดขวาตามไปเอาขวาไปอีกทีนึงแล้วซ้ายไม่โดนทิมหมัดคืนมาครับผม เดินเข้าหาแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายสูงมาแล้วต่อยท้องเข้ามารวบก่อนตีเข่าเข้าไปพลิกไปฮะ เอาตอนนี้นาที40วิครับ การแยกออกมาก่อนฮะ แล้วก็บอกกันว่าห้ามกอดเพื่อหนีนะครับผมการกอดเพื่อหนีนี่ใช้ไม่ได้นะครับอู้ดูฮะโอ้โหหมัดลูกนี้ฮะโดนบ่อยนะครับผมแต่ว่าครูบัวขาวก็พลิกเหลี่ยมทิ่มลงไปฮะต้องระวังเลยนะฮะโดนนี่มีสิทธิ์น็อกมีสิทธิ์ร่วงได้เลยนะครับ เดินบุกเข้าใส่ครับผมทางซาโตะครับเขี่ยขาไปครับผมครูบัวขาวโดนถีบสกัดไว้เช่นกันโอ้โหนี่ฮะ3ยกอย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันต่อเนื่องจริงๆครับ กอดรัดเอาไว้ครับครูบัวขาวก็ไม่กอดนะครับเอาแขนเอาไว้เฉยๆนะครับค้ำไว้เฉยๆเดินลุกเข้าหามุดเข้ามา ยังไงครับผลักออกไปก่อนครับ เดินมานี่ฮะโอ้โหลูกนี้อัปคัตนะครับผมโดนบ่อยมากครับ กรรมการเตือนนะครับห้ามกอดเพื่อนหนีนะฮะเราดูฮะโอ้โหกระทุ้งบนเราก็เหวี่ยงหมัดขวาเข้ามาเต็มหน้าเอากระทุ้งบนคืนไปเหมือนกันโอ้โหโดนทิ่มมาแล้วเตะเจาะยางครับอุ้ยหมัดขวาดอกนี้ เต็มเต็มครับ อีก35วินะฮะ เตะขามา หัวซ้ายสวนคืนไปเดินลุกเข้าไปต่อยท้องขึ้นบนครับ เอาละฮะตอนนี้30วิสุดท้ายครับเดินมาเจาะยางไปครับผมเจาะคืนเอาสิคุณมาผมไปแล้วถีบไปเต็มๆครับหมอนยันหลังฮะลูกนี้เดินเข้าหาถีบเข้าไปอีกที อย่างนี้ได้คะแนนนะครับผมการถีบแบบนี้แล้วหมัดขวาครับ10วิสุดท้ายครับเดินลุกเข้าใส่เตะเขี่ยขาไม่โดนฮะต่อยมาดึงหลบได้ครับ ทิมหมัดไปครับผมดักไว้แล้วหมัดขวามาเตะขาครับผม หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห3ยกนี้ก็สู้สูสีคู่คี่กันเลยนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็คะแนนนะผม ออกมาให้ทั้งสองฝั่งเสมอครับผมต้องมียกที่4นะครับผมยกตัดสินครับโอ้โหนี่ฮะก็ถือว่าโอเคนะครับผมคือทั้งคู่นี้ต่อยกันได้ ก็ออกคะแนนยากเหมือนกันนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ มาดูกันนะครับผมว่ายกที่4ครับผมใครจะเป็นฝั่งที่ทำคะแนนได้มากกว่าครับเจาะยางมาก่อนเลยฮะซาโตะเหวี่ยงซ้ายไปครับผมครูบัวขาวโดนเจาะยางมาหมัดขวาไปแข้งซ้ายไปครับดูฮะความฟิตของครูบัวขาวนะครับผมในวันนั้นฮะถีบไปครับเดินเข้าหาแล้วโอ้โหกระทุ้งบนเกือบโดนครับหมัดขวาไปอีกทีนึงเหวี่ยงซ้ายไปโดนเตะขาคืนต่อยท้องครับเอาฮะโอ้โหกระทุ้งบนแล้วเหวี่ยงซ้ายเตะซ้ายตามไปครับผมต่อยเข้าไปเต็มลำตัวเดินเข้าหาฮะตอนนี้ฮะโอ้โหตั้งใจที่จะต้องทำคะแนนให้ขาดนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับต่อยนี้ญี่ปุ่นแบบนี้ฮะเหวี่ยงซ้ายแล้วหมัดซ้ายขวาเข้าไปอีกทีนึงดูฮะดูฮะยกที่4ครับแต่โคตรฟิตครับผมนี่ฮะหมัดขวาตามไปถ้าคะแนนไม่ขาดมีสิทธิ์แพ้ครับดูฮะต่อยท้องครับผมหมัดเหวี่ยงไปต่อยตามซ้ายไปอีกทีนึง ขวาไป เล็งมากไม่ดีเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะขวาและซ้ายครับถ้าเกิดหมดก็อาจจะร่วงเหมือนกันนะครับผมครูบัวขาว เอาฮะผลักออกมาครับผมจับแขนไว้ฮะทางซาโตะครับโอ้ผ่านไปนาทีแรกฮะแล้วหมัดขวาตามไปอีกทีนึงขวาตามไปไม่ถึงฮะเหวี่ยงซ้ายไปฮะโอ้ซาโตะโดนกดเลยนะครับผมจังหวะนี้พยายามจะต่อยคืนมาโดนหมัดขวาสวนไปครับนี่ฮะถ้าแบบนี้ได้อยู่ครับผมคือคะแนนนี่น่าจะเห็นนะฮะว่าฝั่งไหนได้ครับดิงหลบไปแล้วหมัดขวาคืนนี่ฮะโอ้โหทางครูบัวขาวนี่ต้องบอกว่าในตอนนั้นนี่พัฒนาเรื่องหมัดมาเยอะแล้วนะครับเหวี่ยงซ้ายไปครับ นาทีครึ่งครับผมดูฮะดู จับมาแทงเข่าครับแล้วต้องผลักออกก่อนนะครับเหวี่ยงซ้ายมา โอ้โห เอาฮะทางซาโตะครับโดนครูบัวขาวไล่กดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะยกที่4ครับต้องให้ขาดนะครับถ้าไม่ขาดนี่เดี๋ยวมียกที่5อีกหรือเปล่าแทงเข่ามาครับ คือต่อยนอกบ้านก็ต้องทำใจฮะต้องพยายามเอาให้ลงนะครับ ทางนี้กอดไว้ก่อนนะครับผมทางซาโตะครับโอ้โหนี่ฮะไล่มา2นาทีครับผมอุ้ยโดนเข่าสวนคืนมาเหมือนกันชะงักไหมครับผมแบบนี้ เดินลุกเข้าใส่ต่อครับนี่ฮะความฟิตของครูบัวขาวครับถีบเข้าไปครับเราต่อยท้องครับผมขึ้นบนครับแต่ซาโตะก็ฟิตเหมือนกันนะครับผมคือโดนหนักแต่ไม่ร่วงครับ นี่ฮะความทนนี่เลยนะครับผมต้องยกให้ซาโตะเลยนะฮะ ครูบัวขาวเดินมาแล้วเหวี่ยงซ้ายครับ เดินเข้ามาหูดูครับผมหูดูฮะเดาเมื่อกี้ครับผมมีอาการมึนเลยนะครับผมสำหรับซาโตะฮะแต่ว่ายังกอดเอาไว้ครับป้องกันครูบัวขาวนะครับผมไม่ให้โจมตีได้ครับนี่ฮะทางกรรมการเริ่มบอกแล้วนะผมว่าทำอย่างนี้อีกครั้งนะจะโดนตัดคะแนนนะครับ เดินเข้าใส่ครับผมอีก20วิเท่านั้นครับ โดนเจาะยางขึ้นมาเหวี่ยงซ้ายเข้าไปครับดูดอกหนักๆเน้นๆนะครับผมเหวี่ยงขวาเข้าไป เอาอีก10วิครับผมอุ้ยโดนหมัดสวนมาครับผมมีอาการเหมือนกันโดนต่อยและแทงเข่าครับผมโอ้โหดูฮะซาโตะพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับเดินเข้ามาต่อยครับอู้โดนหมัดเข้าไปครับโอ้โห มีลุ้นนะฮะจังหวะนี้แต่ว่าหมดยกซะก่อนครับโอ้โห โชคดีนะครับผมว่าโอ้โหมันปลายยกพอดีนะครับเสียวไส้เลยเหมือนกันครับผมโดนแล้วมีอาการเหมือนกันแต่ว่าก็ตั้งแต่ยกต้นยกมาจนถึงท้ายยกนะครับผมอีก10วิสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าทางครูบัวขาวทำคะแนนได้ดีนะครับผมแล้วก็ดูฮะนี่ฮะโอ้โหหมัดเต็มเต็มเข้าเต็มหูนะครับผมแล้วก็หมัดเหวี่ยงนี้ฮะโอ้โหหมัดขวาเข้าไปแต่ว่าก็ยังทนทานนะครับผมสำหรับทางซาโตะนะฮะโดนหมัดหลายที่เลยนะครับผมของทางครูบัวขาวแต่ว่าป้องกันตัวแล้วก็โดนแต่ว่าไม่ลงนะฮะแล้วลูกนี้ครับผมหมัดซ้ายกับหมัดซ้ายครับเหวี่ยงใส่กันฮะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ฮะ10วิสุดท้ายต่อยท้องแล้วเหวี่ยงซ้ายเข้ามาโดนหน้าเข้าไปครับผมโอ้โหดูครับมีอาการมึนเลยครับผมโชคดีนะฮะไม่โดนนับนะครับถ้าเกิดโดนนับนี่มีสิทธิ์แพ้คะแนนเหมือนกันนะครับนี่ฮะเหวี่ยงมา โดนกันเต็มๆทั้งคู่นะครับผมโอ้โหแล้วสุดท้ายครับผมในวันนั้นฮะก็เป็นทางครูบัวขาวนะครับผมเอาชนะไปได้นะครับในไฟท์ที่2ของการเจอกันครับก็เป็นการชนะน็อก1ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน1ครั้งนะครับผมโอ้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทางซาโตะก็สุดยอดจริงๆนะครับโดนบี้โดนบทขนาดนี้นะครับผมเนี่ยทางมาซาโตะก็ชิมเลยครับก็ถือว่าวันนี้เป็นทางครูบัวขาวคว้าชัยไปได้ในที่สุดครับถ้าชอบคลิปมวยมันๆแบบนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทีและมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับสำหรับไฟท์ถัดไปนะครับผมทางซาโตะเนี่ยเจอกับทางครูบัวขาวในไฟท์ชิงแชมป์โลกนะครับ K1 ชิงแชมป์โลกปี 2008 ก็เป็นฝั่งของซาโตะครับเอาชนะครูบัวขาวไปด้วยการชนะน็อกเรียกว่าเป็นคนเดียวในโลกเลยนะครับผมที่เอาชนะน็อกครูบัวขาวได้ตลอดอาชีพการชกมวยครับและวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับทั้งคู่จะเจอกันในไฟท์ที่ 5 ครับที่สนามมวยราชดำเนิน มาดูกันครับว่าทางครูบัวขาวจะสามารถเอาชนะน็อกเพื่อล้างตาในการแข่งขันในตอนนั้นได้หรือไม่ หรือจะเป็นทางซาโตะครับที่จะสามารถเอาชนะน็อกครูบัวขาวเป็นครั้งที่ 2 และเป็นคนเดียวในโลกที่ทำได้ครับ 28 ตุลาคมนี้ฮะสนามมวยราชดำเนินไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ สามารถรับชมนะครับผมซื้อตั๋วเข้าไปดูได้ที่สนามมวยราชดำเนิน หรือว่ารับชมผ่านทีวีทางช่อง Workpoint ช่อง 23 ครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในวันนั้นครับแอดมินทีไปร่วมงานแน่นอนครับ สวัสดีครับ